ตื่นแล้วลูก โอ้ยนอนไม่ตื่นเลยนอนบนเบาะอะไรนะมันรู้น่ะ เบาะรองก้นใครไม่รู้น่ะเอามานอนหนูนอนตรงนั้นลูกวันเนี้ย หนูตื่นสายลูก อ๋อตื่นแล้ว อากาศมันดีเหรอลูกอะนอนซะนอนซะไม่เอาไม่เอา วันนี้ไปอาบน้ำนะลูก ไปป่ะอาบน้ำ หนูจะไปอาบน้ำเปล่า ไปที่โรงเรียนไปเปล่าคะ อาบน้ำเอาตุ๊กตาหนูเยอะจังเลยอะ หนูออกมาเล่นเหรอตุ๊กตา เหรอ เออนอนยังไม่ตื่นเลยเอ้ยนอนบนเบาะอะไรไม่รู้น่ะ <laughs> เออไม่เอาไม่เลียไม่เลียไม่เลียขาเดี๋ยวเป็นแผลนะเป็นแผลเดี๋ยวหมอจับไปตัดขาทิ้งอะทำไงอะลูก ไม่มีขาทำไงอะ ไม่มีขาก็ให้แม่อุ้มอีกอะสิขนาดมีขาแม่ยังอุ้มเลยค่ะ ใช่ไหมเหรอน้องเพิ่งตื่นเหรอ นอนซะนอนซะ โอ้ยังไม่อยากตื่นดูเขา นอนกับน้องเหรอลูกนอนตุ๊กตาเยอะเลยนะโอ้เก่งจังเลย